หิวนมไหมครับ หิวอุ้ย <laughs> หิว สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ ตอนนี้ผมพา เอ่อเพื่อนคู่กายนะฮะ มาล้างรถวันนี้ ล้างแล้วมันก็ใหม่ ล้างใหม่เรียบร้อยนะ เอฟ ซี ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนี่ นี่ฮะ ไม่ได้ล้างมาหกเดือนนะ เอฟ ซี โอ้ พร้อมเดินทางนะฮะ เอฟ ซี พร้อมเดินทาง พร้อมเที่ยว ไงบ้างเมย์
โอ้ รถคันใหม่หรือเปล่าเนี่ย
เออ
ตั้งแต่ได้คันแจ๊สมานะคะ ไม่เคยเห็นคันนี้เลย
<laughs> ไม่เคยเอาออกไปขับเลย
ใช่ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เอามาลองคาร์ซีทลูกนะคะ พี่เหน่งเลยได้เอาไปทำความสะอาดเหมือนใหม่เลย
เออ
ลืมไปเลยว่าเคยมีคันนี้
ใช่ใช่ใช่แล้วตอนที่เขาล้างเนี่ยพี่ พี่ก็คิดอยู่นะเพราะว่า ตอนที่เราใช้เนี่ย เราไม่ได้เอา อะไรรองตรงตรงตรงเท้าใช่ไหม แต่เขาสามารถที่จะดึงตรงนี้ออกได้เนี่ยอันนี้มันดึงได้ใช่ใช่เขาก็เอาไปเอาไปล้างให้สะอาดเลย
ใช่ เหรอ โอ้
เนี่ยเยี่ยมอองเลย
กินใหม่ กินใหม่น่านอนมาก
พร้อม
พร้อมเดินทางเหรอ
พร้อมเดินทาง
ใหม่มากเลย
พร้อมเดินทาง
ถอดรองเท้าขึ้น
พร้อมเดินทาง
เมื่อกี้เมย์ก็มาสำรวจนิดนึงแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าต้องมาสำรวจ อ่าเขาเรียกว่ามาสำรวจว่า เวลาเดินทางเราจะเอากระเป๋าไว้ยังไง แล้วก็ลูกแล้วก็ของลูกเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะ
อืม อ่าฮะ
เมื่อกี้ก็นั่ง เขาเรียกว่ามานั่งข้างหลัง เพราะพี่เน่งบอกว่า เพราะพี่เน่งบอกว่านั่งข้างหลังอะเมื่อย แต่ว่าเมย์ว่าไม่เมื่อยนะ
อืม อืม
เพราะว่ามันมีเลกรูมเนี่ยเห็นปะ กว้างอยู่นะพี่เน่ง
กว้างกว้างกว้าง
เนี่ย
มันเป็นรถระดับ วี ไอ พี
<laughs> คนไม่ค่อย วี ไอ พี
<laughs>
ก็เมื่อกี้ก็นั่ง เดดูเออ วางแผนเรื่องการเดินทางนะคะ จริงๆอ่ะก็คือเดินทางไกลแรกเลยอ่ะก็คือจะไปพิษณุโลกนะคะ อ่าแต่ว่าจะไปก็ตอน ไม่อยู่นะ จะไปก็ตอนนู่นแหละ ตอนน้องนะคะอายุสามเกือบสามเดือนแล้ว
สี่เดือนเกือบสี่เดือน
เกือบสี่เดือนแล้วนะคะ ก็คือ ไปแล้วก็ไปแล้วก็พักหยุดพักนะคะ ไม่ได้ไปทีเดียว อืม
นั่งรถประมาณห้าชั่วโมง
ประมาณนั้น
ประมาณนี้สี่ห้าชั่วโมงนิดเดียว
ไปแล้วก็หยุดพักนะคะ อืม ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเริ่มเดินทางตอนช่วงที่น้องเขาเป็นเวลานอน
อืม
ก็อาจจะเริ่มเดินทางประมาณตีสามนะคะ คุณพ่อ
อือฮึ
ก็เราก็จะวางแผนว่า อาจจะเอาลูกคนนึงเนี่ย นอนกับยายดี เพื่อที่จะให้คุณพ่อเนี่ยพักผ่อนได้เพียงพอถูกไหม
<laughs> อืม
แล้วพอตีสามเนี่ยยังเป็นช่วงที่น้องเขานอนอยู่นะคะ เราก็สตาร์ทเดินทางแล้วก็ไปหยุดพักตอนหกโมงเช้า
อืม
ระหว่างทาง ก็จะไปถึงกลางทางเนาะ เราก็จะพาลูกแฝดพาพี่ดี แล้วก็อีกคนนึงที่จะไปด้วยก็คือพี่ลีน้องสาวพี่ดีนะคะ ก็จะไปช่วยเลี้ยงน้องแฝดระหว่างการเดินทางด้วยทริปเนี้ยเนี่ยเราก็จะไปเต็มเต็มที่นั่ง
เต็มคัน
เราซื้อซื้อรถคันนี้มามีทั้งหมด หกที่นั่งเจ็ดที่นั่งเนาะเล็กๆอีกที่นั่งหนึ่งก็คือเต็มแล้วนะ
อืม พอดี
คือพี่เหน่งเมย์ พี่ดีน้องมิเกลพี่ลีแล้วก็น้องมังกร
อ่า
เต็ม เมย์กับพี่ลีเนี่ยอาจจะสลับกันก็ได้แล้วก็กลับกับพี่ดีเนาะ
เออ อืม
อืมระหว่างทางกลางทางเนี่ยประมาณทุกสามชั่วโมงเราก็จะ แวะให้น้องได้นอนยาวได้นอนเอนนะคะ แต่ระหว่างที่อยู่บนบนรถเนี่ยก็จะได้นอนเอนบนคาร์ซีทก็จะมีแผนไปเที่ยวที่เขาค้อด้วยค่ะ ก็จะพาพี่ดีเนี่ย ไปไหว้ขอพรที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ พาพี่ดีไปเที่ยวด้วย
อู้
พี่ดีก็บอกว่ายังไม่เคยไปเลยเนาะก็
โอ้สุดยอดเลย
เมย์กับพี่เด่งไปบ่อยแล้ว ก็จะไปหย่อนพี่ดีกับพี่ดีไปเที่ยวกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเต้าแฝดเนี่ยเข้าโรงแรมเอง เพราะว่า
เออ
เมย์กับพี่เน่งอะไปเที่ยวบ่อยแล้ว ส่วนน้องแฝดเนี่ยก็คงอยู่แต่ที่พักที่โรงแรมอยู่บนรถ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ ไปเฉพาะในที่ที่เราอ่า แผนที่จะไปที่คนไม่เยอะค่ะ ก็จะประมาณ
แล้วก็มีบางจุดที่เรา บนไว้
อุ้ยมดมดมด
ตกใจหมดเลย
มดตัวเบลอเลย
บางจุดที่เราบนไว้แล้วก็จะได้โอกาสนี้แวะแล้วก็ไม่ใช่บนสิ
ขอพรท่าน
ขอพรแล้วก็มีบางจุดที่เราขอพรไว้แล้วก็จะได้ พาน้องไปไหว้ท่านเนาะ
โดยเฉพาะองค์พระใหญ่นะคะใช่
อืม พระใหญ่ ใช่ใช่
ก็ ค่อนข้างที่จะ แผนการเดินทางแล้วก็ คำนึงถึงลูกเอ่อเป็นหลักนะคะ ลูกเล็กเป็นหลัก พี่เหน่งเขาก็จะค่อนข้างเก่งในเรื่องการขับรถพอสมควร เพราะว่าเขาต้องขับรถแบบ smooth silk and smooth แบบการบินไทย <laughs> ใช่ไหม
โอเคนี่มี
ก็จะ ค่ะอ่ะ
รถ วี ไอพี
รถ
มากเลย
สะอาดมากเลย แต่คนไม่ค่อย วี ไอ พี นะคะ
<laughs> เรียบร้อยใน เอฟ ซี ผมรู้สึกว่าการซื้อรถคันนี้เนี่ยคิดยังไงก็ถือว่าคุ้มตลอดใน เอฟ ซี ตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยถือว่าใช้ได้ดี
ใช่
เราเดินทางไกล
ทั้งคนขับด้วย
ขับขับแบบ ขับสบายมาก เอฟ ซี ขับสบายมาดู สวนย่าหน่อยโอ้ เอฟ ซี ดู ตัวหนอนนะฮะ ตัวหนอนเอามาปูสุดสวยเลยวันนั้นผมเห็น พ่อช่วยแม่เอาเขาเรียกว่า ตัวขอบ ถนนเนี่ย มาติดตรงนี้นะฮะมาติดตรงนี้เนี่ย มาติดตรงนี้ แล้วก็ เอาตัวหนอนไปวางไว้ข้างใน เอฟ ซี ดูนะฮะ อืม เป็นระเบียบมากขึ้น ต้นไม้จากที่อยู่ข้างบ้านแบบ แออัดแออัดก็เอามาเรียงแบบนี้ น่าจะมีพวกสวนครัวด้วยใน เอฟ ซี นี่ คงมีแหละ ค่อยๆทำนะแม่แม่ก็จะ เน้นว่าค่อยๆทำไปทีละนิดตามแรง เนี่ยฮะ พื้นอาจจะไม่ค่อย เรียบเท่าไหร่ แต่ว่าก็ก็คือทำไปตามภูมิทัศน์นะฮะเป็นยังไงบ้างแม่ไอเดีย
ก็มีต้นหนอนเบิดแค่นี้ล่ะ
อ๋อมันเหลือแค่นี้ ก็เลยเลี้ยงได้แค่นี้ นี่นะฮะมันก็ดูเป็นสวนขึ้นนะ เอฟ ซี เป็นเป็นมุมนั่งเล่นได้
มันเป็นสวนแต่ว่า แต่ว่าต้นไม้มันยังเฉาอยู่
เพราะว่าอะไรแม่ไม่ได้ รดน้ำบ่
เพราะว่าเรายกออกจากพื้นที่ที่มัน รากมันทางใต้มัน
อ๋อ ตอนแรกรากมันอยู่ข้างล่าง
มันห่วง อืม
เรายกออกมา
มันก็ห่วงอีก
อืมมันต้องรอก่อน
ต้องรอ ให้มันปรับตัวได้
ต้องรอให้ปรับตัวก่อน
นี่จะเอามาตั้งแต่ ฮอดแต่สิปลงใบ
จากจำปาดงยังรอดอยู่เลย ตอนแรกแห้งหมดแล้วนะ เอฟ ซี เนี่ยมาดูนะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่
อย่าหักเด้อนี่มันเกิดได้เด้อ
นี่มีมียอดออกมาแล้ว เอฟ ซี นี่นี่นี่ ผมก็นึกว่าจะตายไปแล้วนี่ฮะ
คนบ่เข้าใจสิมาหักหักบ่แม่นมันเสียมันก็เกิดฟื้นมา
โอ้ เขาฟื้นคืนมาได้ เอฟ ซี เห็นไหมครับมันจะมีปลาย
เพราะว่าตอนอยู่จำปาดงนี่มัน
เล็กๆเนี่ย ปลายเล็กๆ
กำลังฟื้นตัว
กำลังฟื้นตัวเนี่ยปลายเล็กๆของเขาขึ้นมาเนี่ย เอฟ ซี เห็นไหม วันก่อนผมผมว่ามันแห้งผมก็เลยหัก แม่บอกว่าอย่าหัก โอ้สวยเลยแม่เนี่ย
ก็ค่อยปรับปรุงไป
ค่อยปรับปรุงไป นี่นะฮะ ส่วนข้างบ้านของแม่ครบเลย
มันเจ้าหนาวก็ยังสิเอามาปลูก ของกินนำ
ของกินด้วยอย่างเช่นอะไรบ้าง
ในผักที่จะเอามาที่จำปาดงหลาย
อ๋อก็มีผักที่ เอฟ ซี บางทีก็ส่งมาให้ก็มี เป็นผักเป็นดอกไม้มีเยอะ
แต่ว่ามันจะเกิดบ่
ต้องลองดู
มันมันโดน
ครับ
มันให้มันเศร้าหนาวก่อน
ครับ
ช่วงนี้มันหนาวปลูกหยังก็บ่ขึ้น
อากาศมันแห้งแล้วแม่เนาะมารีวิวผักสวนครัวแม่ดีกว่า มะเขือออกแล้ว
อันนี้ต้นฟักทองกำลังขึ้น
อันไหนแม่
ฟักทอง
อ๋อนี่ฟักทอง เมชิตะ ตรงข้างบ้านด้านหลังบ้านนี่นะ เอฟ ซี ก็ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเป็นประตูตรงนี้ เอฟ ซี จำได้ไหมตอนนี้แม่ก็เอา เหมือนกับว่า เอาตัวรั้วมากั้นไว้นะฮะไม่ให้คน เอ่อเขาเรียกว่าละลาบละลวงเข้ามา เพราะบางทีมันก็จะมีคนเข้าออก โดยที่ ไม่ได้รับอนุญาตคือ
ตอนเอามาที่แรกซ้ำนี่ล่ะเอามาปลูกแล้วมันก็ออกแบบนี้มันก็แตกออกแบบนี้
อ๋อ
บางกระบี้ออกย้ายใส่ไป ย้ายไป
แม่อย่าบอกนะว่า ทั้งหมดเนี่ยคือ เริ่มต้นจากแค่กอเล็กๆแค่นี้
นี่ซ้ำนี่
โอ้
เพราะว่าไปเห็นของเขาเจ้าก็ขอมาซ้ำนี่ก็บีเอาสินะ
อืม ก็ขอเท่านี้มา
เออ
ไม่ซื้อเลย
บ่
นี่คือจุดเริ่มต้นเลย
นี่ละขอเขามาเอา ห่อมานี่
อ๋อ ขอมาเท่านี้
มามาปลูกปลูกที่บ้านมันก็แตกออก แตกออกแบบนี้ ก็เอาแบบนี้ย้ายย้ายย้ายไปมันก็จะเกิด
อืม ขยายไปเรื่อยๆ
ย้ายไปเรื่อยๆ
จนได้เยอะเท่านี้
อันนี้ก็ขอเข้ามาเลยนี่
เริ่มจากหนึ่งเป็นร้อย
อ่า บาดนี้มันหลายแล้วก็เลยเศร้าย้ายออกไปตะกี้มันบ่หลายก็เอาออกใส่เป็นทางไป
อืม
อันละดอกซ้ำนี้มันก็แตกออกมา
เหมือนเป็นปรัชญาชีวิตได้เลยนะแม่เนี่ย
แม่น
เริ่มต้นจากหนึ่ง
ต้องมีความอดทนต้องมีความ ต้องรอได้นะ
ต้องรอให้ได้ รอให้เป็น
อืม รอต้องรอว่า ไปใช้เวลาระยะยาวมันมันจะเกิด มาส่ำใดนะแต่ละปีแต่ละปี
แต่ไม่ใช่ว่ารอเฉยๆนะ
บ่ ต้องดูแลพร้อม
<laughs> รอเฉยๆก็ไม่ได้ ต้องดูแลด้วย ถึงจะได้ผลลัพธ์ขนาดนี้
ดูแลก็บ่ได้อิหยัง
ก็จบ คลิปท้ายคลิปด้วยภาพบรรยากาศของสวนสวยๆของย่าหน่อยนะฮะเพิ่ง เพิ่ง จัดเสร็จ เมื่อวานเมื่อวันก่อนนี่เองนะฮะ แต่จะบอกว่าเสร็จก็ไม่เสร็จหรอกก็คือเอาตัวหนอนมาเรียงแล้วเรียบร้อย ต่อไปก็ คง รดน้ำดูแล พอหายหนาว อากาศหายเย็นนะฮะ ก็คงจะเติบโตขึ้นมา ช่วงนี้อากาศมันเย็น เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์คุณแม่นะฮะ แม่ก็บอกว่า อ่ะ ใส่ ของที่ เอฟ ซี ส่งให้คอยล่ะ <laughs> ผมก็เลยนึกขึ้นได้ เพราะว่ามันมีคลิปนะฮะ ที่มีพี่เมย์ส่งของมาให้ ก็เดี๋ยวมอบของให้แม่ แต่ว่ายังไม่ได้บอกใครนะฮะว่าเป็นอะไร เดี๋ยวให้คุณแม่เปิด นี่นะฮะ ของคุณแม่ เอฟ ซี ส่งมาให้
ยังมีคนคิดถึงเราอยู่นะ
ยังมีคนคิดถึงเราอยู่
คิดถึงนะคะขอขอบคุณมาก
ให้แม่เปิดดูว่าเป็นอะไร
โอ้โหกระเป๋า
อ่า
อืม
กระเป๋าสวยๆนะฮะ
โอ้กระเป๋า
นี่ น่ารัก น่ารัก ให้แม่ฝาก ให้แม่ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อย
อืม ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ยัง ที่มีน้ำใจมอบให้ย่าหน่อยย่าหน่อยรู้สึก ขอบคุณ
อ่า บอกว่าฝากกระเป๋าใบนี้สวัสดีปีใหม่คุณย่าหน่อยด้วยนะคะนี่นี่นะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขออวยพรให้ คุณเมย์บ่
คุณเมย์ครับ
จงมีสุขภาพแข็งแรง ตลอดไปร่ำรวยเฮงๆรวยแล้วก็รวยอีกนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค เออเด็กๆ
อ้าว
<laughs> เด็กๆเขาก็จะเล่นอยู่แถวนี้นะ เอฟ ซี นี่
กำลังให้ไอ้
อ๋อ
รางวัล
แม่กำลังให้ขนมกินอยู่ เป็นกล้วยแห้งเหรอแม่
กล้วยกล้วยสุกเอาไว้กินไม่หมดเมื่อวันก่อนนี้
กล้วย กล้วยแห้งกล้วยแห้ง
ทำไมเอาทำไมเอาให้กินก็ไม่กินเนี่ยนี่
คือถ้าวางไว้เฉยๆเนี่ยเขาไม่กิน
ใส่ถ้วยวะ
แต่เขาอยากให้เรา
วางไว้ต้นนี่ก็ไม่กิน
เขาอยากให้เราป้อน แม่ก็วางไว้ตรงตรงโต๊ะนี่แหละ เขาก็ไม่กินนะ เอฟ ซี
ไม่กินเขารอให้ป้อนนะ
เขารอให้เราว่าเอายื่นให้เขาอะไรเงี้ย เนี่ย ก็วางไว้ตรงเนี้ย เอฟ ซี เนี่ย
จนแห้งแล้วนะนี่ ป่านไว้จนแห้งแล้วตั้งแต่คลิปก่อนนน เอาให้กิน
นี่
นี่
หมาบ้านผมนี่ชอบกินกล้วยตั้งแต่เด็กแล้ว ตอนเด็กๆ
ถ้าเห็นกล้วยแล้วต้องนั่งเลยล่ะถ้าไม่นั่งกลัวไม่ได้กิน
เป็นหมาไม่ใช่หมาขี้ขโมยนะ เอฟ ซี
เบาๆเบาๆ
วางไว้เนี่ยเขาไม่กิน
แห้งมากกินได้ไหมเนาะ
เขาชอบเคี้ยวมันเหมือนกระดูกแม่
บ่
อืม เขากินแบบสนุกสนุกนะ เอฟซี
เออ แห้งจนแข็งแล้วนะนี่ อ่ะกินให้หมดเด้อ
ครับ เออ ครับ โอ้เหรอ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  อืม สนุกไหม สนุกไหม เออสนุกเหรอโอ้ยอะไรลูก โอ้ยเหรอ เบื่อไหมเนี่ย เบื่อ ไม่เบื่อ โอ้ ไม่เบื่อเลย เป็นไง เหนื่อยไหม อ่า วันนี้เล่นอะไรลูกวันนี้เล่นอะไร หืม อะไรนะ โอ้ครับ ครับ หิวนมไหม หิวนมไหม หิวนมไหมครับ หิวอุ้ย <laughs> หิว หิวนมไหม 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 หิว หิวนมไหมครับ โอเคไหม โอเคเนาะ โอเค เสียงตด เอ้ยตดตดตด เออ อืม ครับ อืม หิวนมไหมครับ หิว หิวนมไหม นมมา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  มามาเนาะ มามา มามา หิวนม หิวนมเหรอ ครับ หิวนม นม นมเนาะนมนมนม อืม หิวนมไหม โอ้ หิวนมไหมคะ